ยินดีต้อนรับสู่ โรงเรียนบ้านห้วยห้า โรงเรียนบ้านห้วยห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หมู่ที่สอง บ้านห้วยห้า ตำบลห้วยห้อม อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายสังวาล ยืนยง มาทำการเปิดสอน และเป็นผู้บริหารคนแรก โรงเรียนบ้านห้วยห้า มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ เจ็ด ไร่ มีอาคารเรียนจำนวน หก หลัง พื้นที่บริการ โรงเรียนบ้านดูละเปอ โรงเรียนบ้านดงใหม่ สาขาบ้านผักไผ่ โรงเรียนบ้านกะริคี โรงเรียนบ้านแม่สะปึงเหนือ โรงเรียนบ้านแม่สะปึงใต้ โรงเรียนบ้านพัตบอคี โรงเรียนบ้านแม่งะ วิสัยทัศน์ทางการศึกษา ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เรียนที่จบการศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับพื้นที่การศึกษา ผ่านประสบการณ์ด้านอาชีพ สร้างนวัตกรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่พึงประสงค์ ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโนภวังโนติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม นำพัฒนาสืบสานภูมิปัญญา อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้งาม แต่งกายงาม วาจางาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนดี ครูดี นักเรียนดี สีประจำโรงเรียน สีเหลืองดำ มีการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เปิดหลักสูตรวิชาชีพ หก หลักสูตร ได้แก่ ช่างเชื่อม เขียนแบบ งานหัตถกรรม การทำขนมอบ ช่างเสริมสวย ช่างตัดผม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน นักเรียนบ้านไกลพักนอนจำนวนทั้งหมด สิบเก้า คน หอพักนักเรียนผู้ชายจำนวน สอง หลัง หอพักนักเรียนผู้หญิงจำนวน สอง หลัง จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบแปด คน โรงเรียนบ้านห้วยห้าจัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน นายถวิล สารภีสุวรรณสอน